อุ้ยเราเกิดในพื้นที่ที่แบบสวยงามว้ายฮานะคาวาอีตึงตึง
อุ๊ย วายมึงใครเนี่ย
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับในช่อง
คือใคร
FujinoReika นะครับวันนี้อยู่เกม Minecraft ของRLCraft นั่นเอง เย้ ว้าวว้าว โอเค
อ๋อ
ก็ มาดูว่าเราจะสามารถเอาชีวิตรอดได้ถึงวันไหนทุกคนก็เรามากันเป็น4คนนะทุกคนก็คือมีผมฟูจิฮานะพี่เลนแล้วก็หลุยวิตตองเมนนะครับหลุยวิตตองเมนคืออะไร
หรือพี่ตรง
ลุยวิตตอง
เม่นแบะนะครับโอเคปะเราไปเฮ้ย
แอะ
มึงกูเจอ
ว้าวเขาดู
ไม่ใช่ตัวนี้ตัวข้างบน
ไหนอ่ะข้างบนคือตัวไหนอ่ะ
มึงตัวข้างบนต้นไม้เออ
ไหนอ่ะบนต้นไม้คือกูดูไงไหนอ่ะ
นี่ไง
ไอ้ นั่นไงที่อยู่ระหว่างช่องอะช่องต้นไม้อะ
ว้ายมีกอบบินอี
เอาวิ่ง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 
อุ้ย
ไปดีเกลือโอเคงั้นเราต้องอย่างแรกเลยคือต้องหา
กอบบินแบบ
gravel ทุกคนกับการเล่นอันนี้เนาะไปปกติก็เป็นอย่างนี้แหละ
กาเวล หาตามพื้นอะ
gravel
กรามัว อุ้ยพิกซี่สวัสดีค่ะ
อุ้ย
ขอชนิบหน่อย แหละกาเวลหาจากไหนอ่ะพี่เลน
หาจากก้อน gravel ไง
เนี่ยตรง
เดี๋ยวก่อน อันนี้คือก็
มันจะเป็นสีดำไม่ใช่สีดำ
อ๋ออันนี้เหรอ
ไม่จะเป็นสีดำ
ได้
ต้องหา flint จาก gravel เอ้ยเนี่ยเจอแล้ว
แดดเดอร์
แล้วก็เอา flint ทำอะไรนะไปกระเทาะหินปะ อุ้ยเจอ skunk น่ารัก ว้ายแต่อีตัวนี้ไม่น่ารักเขียวเขียว creeper
อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้มันนะ
พี่เลนเฮลมีมดกำลังจะไล่ฆ่าหนู
อุ้ยมดโอ้ยเอ้ยมดมดแต่แรกฆ่ากูเหมือนกัน สองตัวเลย fairy ตัวน้อยช่วยฉันที
อ๋อใช่นั่นแหละ ไม่
โอเค เราต้องไปหาอะไรนะ ก้อนหิน ก้อนหินก้อนหิน
ขุดขุดขุดใต้พื้นก็ได้นะสองสามบล็อกก็เจอแล้ว
อ๋อ มันทุบดินได้อยู่เนาะ
โอ๊ย ยังไงได้ฟินมาแล้วเราเอาฟินไปทำอะไร
ได้ได้
เอาไปทุบหินไง
เอาไปกระเทาะหิน
เออ
แล้วเราเอาไปตัดไม้ไม่ได้หรอ
ก็เอาไปทุบก่อนแล้วค่อยคราฟที่ตัดต้นไม้ถ้าเอามือต่อยมันก็มือระเบิด
ใช่ <laughs> มือระเบิดต้องใช้กี่อันนะ
อะไรนะ
อ๋อไม่มันต้องเอา flint ไปขูดกับหญ้าก่อนหรือเปล่าต้องทำอะไรนะลืมละ เอา flint 3อันครับรวมกัน2 อัน
ที่จริงที่จริงที่จริงทำสองอันก็ได้นะทำขวานอันนึงแล้วก็ทำอะไรนะที่มันเป็น
อ๋อ
knife อะเป็นมีดอะพอปาดปาดหญ้าแล้วมันจะได้ไฟเบอร์เลย
อ๋อ
ต้องเอากิ่งไม้จากอันนี้อ๋อจริงด้วยเราต้องใช้ ต้องเอามาขุดหญ้านะทุกคน มาเราเริ่มต้นได้ดี มาได้ขวานแล้วครับ คนอื่นได้ขวานกันหรือยัง
หนูได้หลี
ได้ได้แล้วครับได้แล้ว
หนูได้ sapling ค่ะมีหรือเปล่ามี sapling หรือเปล่าว่าไม่มีแล้วสิ
ตัดต้นไม้ทุเรศทุเรศหน่อยแล้วกันนะทุกคนผมขอโทษนะ ต้องไปแล้ว คนอื่นนี่มันจะมีเข็มทิศข้างล่างนะ เห็นไหมเห็นกันไหมเข็มทิศข้างล่าง ตรงข้างล่างหลอดอาหารอ่ะ มันจะมีเป็นแบบเหมือนสีสีโอ้ยโอ้ยตัวอะไรกัดแมงกัด โอ้ยแมงโดนแมงกัด
แมงกัดกู
มาแล้วมาแล้ว โอ้ยกูเจออะไรเนี่ย กูเจอคนกำลังไล่ทุบ
อุ้ยโอ้
Alligator
กิ้งก่า
เขาเรียกว่า alligator
เห็นปะ
โอ้มันจะมืดแล้วเนี่ย เอ้ย ทุบ alligator ก็ทุบมดด้วยดิ
เขาเรียกว่า alligator
อะไรวะ โอ้ย
อ้าว
<laughs>
เมนโดนมดกัดเมนโดนมดกัด
ทุบมด ทุบมด มาดิ มาดิ มีมีดนะครับ มีมีด มีมีด
ไม่กลัวค่ะไม่กลัวค่ะ
โอ้ย fairy ขอโทษ ทุบโดน อย่ามาตีกูนะ
<laughs> กูจะฟ้องพ่อ
<laughs> โอ้ยมันตายแล้ว เอาเวลมา เอาเวลมา ภารกิจของเราคือการ สร้างบ้านก่อนไหมแรกๆ เพราะว่าเล่น ผมไป survey มาก่อนแล้วนะคะ ทุกคนก่อนหน้านี้ก็ ไม่มีบ้านอยู่นะไร้บ้าน
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยใครอยู่
อะไรนะ ช่วยหน่อย
ใกล้ๆช่วยด้วย
<laughs> อ๋อ ก็ขุดให้มีทางออกสิ <laughs> ทำไม เอ้า
เอา
เอ้า
ยาเปเตกุดาไซ
ทำไม ทำไมไม่ขุด
คือมันขุดไม่ได้เพราะติดซอมบี้ข้างใน
ไม่ประเด็นคือไอ้คนข้างนอกอะมันไม่ขุด
ใช่ใครอยู่ข้างนอกให้ทายคุณโจ
ส่วนหนูเพิ่งมา
อะไรวะกูยังไม่รู้เรื่องเลยเลย
คุณพา ได้มาก
อุ้ยแมงป่องแมงป่อง
พาได้มาก พาได้มาก
แต่อย่างนี้ก็สบายใจ
แล้วเรามีใครมีอันนี้ยังโต๊ะครับ
ไม่มีค่ะ
เราคราฟคนเดียวนะเราจะคราฟให้
อุ๊ยตอนกลางคืนที่นี่สวยจังเลยมีหิ่งห้อยด้วยประกายแสงดวงดาวชัด
อ่ะ มันจะได้ประหยัดประหยัดใช้อย่างประหยัดนะทุกคนทรัพยากรไม้เราก็เอาจริงๆก็มีเต็มไปหมดนั่นแหละ คือเล่นเหมือน <laughs> เล่นเหมือนเซิร์ฟที่แล้วอะว่าแบบมีทรัพยากรไม้จำกัดอะ
ค่ำแล้วอะทำไง
ข้ามแล้วทำไงดี เราต้องไม่สำรวจเหรอ
ตรงนั้นมีแสง
ใช่ไหมไปตรงแสงไหม
มีแสงอยู่
ไม่ใช่แสงตรงต้นไม้ดิ
ไปไป
แสงตรงนั้น ที่มันเป็นที่เหมือนบ้านร้างอะ
ได้ได้
ๆเหมือนบ้านล้าง
บ้านล้างน่าเข้ามาก
เออ ใช่ไหมล่ะ
เอ้ยเดี๋ยวนะ
หึ
ถ้าร่างกายมันขึ้นเป็นสีดำนี่คือมันพังไปแล้วใช่ไหม
อะไรอะ ก็คือมันหักไปแล้วอะ <laughs> มันบูดไปแล้ว
ได้ไหมเนี่ย ได้แล้ว เออ รอคิดว่า
บูดไปแล้วหมดอายุแล้วเหรอ
ใช่ ดำทั้งตัวขาดหรือข้างเดียวเนี่ย
ก็กินกับข้าวได้นะ
ไม่
กินให้เต็ม
มันมี fairy อยู่อ่ะเห็น fairy ไหม fairy น่าจะช่วยได้อยู่
ไม่ fairy นั้นมัน fairy แห่งการโจมตี มันจะ buff ความเร็วในการโจมตี
ไม่ มันมี fairy ที่จะพูดตรงนั้นเห็นไหมน่ะฉันเพิ่งไปหามา
โอ้ย fairy สีชมพูจริงด้วย
เออก็เพิ่งไปหามันมา
พี่จะไปฮิวไหมอะ
อุ้ย creeper creeper
ใช่มันหิว
ไหนอะ อ๋อตรงนู้น
ระวังระวัง
อุ้ย
โห skeleton เราควรเข้าไปใช่ไหมถ้าเจอ skeleton นี่ไม่อยากเข้าไปเลย
เรา ใช่ไหมเราควรไปหา fairy ฮิวก่อนไหม
อ่าไปดีกว่าไป
ฉันหิวเต็มหมดแล้วอ่ะ ฉันคุยกับท่านเทพ fairy เสร็จแล้ว
แล้วก็มีแพ็คภูเขาด้วยข้างๆอ่ะแน่ใจนะหน้าตามันให้มาก
โอ้ว้าว อันตรายรอบตัวฉัน
เอ้ยต้องเชื่อมั่นเดี๋ยว
เออ
ใช่ไหมมันดูเหมือนว่ามันจะขวิดเราได้ตลอดเวลาแต่ว่าอีมอนนี้มันชอบลงน้ำไม่ได้อ่ะ
ใช่ใช่
มานี่ดิ มาตบกันดิ
หน้าตาเหมือนอะไรรู้ปะเหมือนไอ้ตัวนี้ได้เนโพเนียที่มันเป็นแพ้ถือกระดิ่งอะกระดิ่งดูด
นี่แน่ นี่แน่ว้าย ว้ายลงน้ำไม่ได้ว้าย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 
แล้วมันมาเลงแล้วมัน
ลุมตีมันลุมตีมัน
ลงน้ำไม่ได้
ลุมตีมัน
<laughs> เจอกูลุมตีน เอออย่าหิวมันดิอี fairy
<laughs> ก็นี่ไงความเป็นกลาง เป็นกลางคิวทุกอย่างจริง
โดนลุมโดนลุม
ๆฮิวต่อ
โอ้
One eternity later.
ทำไมมัน
มันโดนฮิวเรื่อยๆไง
อี fairy
ไปละบินหนีไปละ
หรือเราควรตบอีนั่นก่อน
<laughs>
อุ้ย
โอ้ตายสัก
ได้ฮอน ได้เข่ามา โอ้ยหนาวหนาวอีกูเล่น save ที่แล้วแม่งกูร้อนตายเหี้ย save นี้กูหนาวตาย
ไปแสงไฟไปแสงไฟสักที <laughs> ไป
โอ้ยอีเหี้ย skeleton ก็ตี fairy เหมือนกัน fairy heal หนูก่อน เออ ซอมบี้ มันค่อนข้างที่จะอันตรายนะพี่โจ
ไม่ค่อนข้างนะ
ตรงนี้คืออะไรอ่ะ คือพอมันหนาวแล้วมันสัว
นี่
ลาก่อนพี่โจ พี่โจแทงไอ้หนูพี่โจ มันอยู่ตรงไหน
อะไรเลือดเลือดสองหลอด
แล้ว มันมาเลงกูแทนได้ไงเดี๋ยวฮัลโหล
ตีอะไรไม่ได้เลยวะตีไม่เข้าอะแขนหักอะ
อู้เกิดไป
มันต้องฮิวอ่ะ
แต่เก๋แม่งกระตุกชิบหายเลยวะ
อ๋อตรงนี้เป็นบ้านนี่หว่าลืมไปเลย ทำไมเราไม่ใช้ชีวิตอยู่ใน
อุ้ยเจอ
เราทำไมเราไม่อยู่ในบ้านก่อน
เพราะว่ามีคนขาแขนหักแล้วเราก็ไปหา fairy แล้วเราก็เพลินตีตัวเฮียไม่รู้แล้วมันก็มีตัวอะไรเคี้ยวอะไรออกมาไม่รู้เรื่อย
เราควร
พี่ขาช่วยหนูด้วยหนูกินก็อยู่บนหลังคาหนูโดนปีศาจฟักทองไว้ค่ะเฮีย jack-o'-lantern มึงมาจากไหนเนี่ย
ๆเอาไม่ใช่ว่าน้องชอบเหรอ
เออ
ไม่หนูไม่ได้ชอบ jack-o'-lantern
มีสมภานะคาวาอิด้วย
คือแบบตอนเนี้ยโดนแบบฝูงอะไรรู้ปะโดนฝูงแบบฝูงปีศาจประมาณ6ตัวไล่กระทืบมี jack-o'-lantern มีแมงมุมมีกบปีศาจแล้วก็มีแบบปะโอ๊ต
โอ้ชิบหายแล้ว แล้วกูมาเจอโอ้ชิบหายแล้วกูมาเจออีนี่ต่อ กูจำได้ว่าทำไมกูถึงมาอยู่ตรงนี้ไอ้เหี้ยมันมีคนยิงธนูอ้า
อ้าวสวัสดีฟูจิ สวัสดี
คือ
อ๋ออ๋อ
พี่ Iron Golem help me ค่ะ help หนูหน่อยคือแบบเจอหมาป่าแล้วอ่ะเจอหมาป่าแล้วอยากเลี้ยง
มามานี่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 ตามพี่ตามพี่
หนูกำลังจะขึ้นไปในบ้านหลังนี้
Iron Golem
ต้อง
ตอนเช้าอาหารหมดไหม
ยังไงวะ
ไปอ่ะ
เพราะว่าหนูมีของหนูที่มันพัง ของหนูที่มันพังเอ้ยของหนูที่มันตายหนูตายตรงนี้ว้าวมันยิงหนูมันยิงหนูโอ้ยเชี่ยแล้วกูตกไอสัตว์กูโลก แล้วมันอยู่ตรงไหนวะ อ๋ออยู่ตรงนี้
อ่า
เออ
อะ
อ้าว
ก็เดินมาตามเข็มทิศอะ
ขอกลับไปหาอีกรอบได้ไหมคะหมาป่าคนนั้นที่ฉันไปหามีตั้งสองตัว
เออเอา ออกอากาศไม่ได้นะครับ เออ <laughs> อีนี่มาจากไหนเนี่ย
นั่นดิ
ว้าย ของไม่มีอะไรเลย
เอ้ย
เฮ้ย มีอยู่
อย่างน้อยก็มีนิดนึง
มีผ้าพันแผล
แค่นั้นเหรอ
กับน้ำ ใช่ แล้วก็มีหอย มีดาบใหม่ด้วย มีดาบกาก
อ่ะฟูจิเซฟ จิเซฟ
ๆโอเค save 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 save
อุ๊ย พี่เมนพี่เมนพี่เมนช่วยดูด้วยพี่เมน help me อ๋อ
อะไรวะนะ
เห็นหนูไหมเห็นหนูไหม <laughs> ช่วยหน่อยใช่จะไป
ใช่คืออะไรติดอยู่ในดินอ่ะ
เปล่า หนู หนูกลัวที่
เอ้ย
อะไรได้อะ
จะลงน้ำ
เอาน้องเอาใช้อันนี้ไปก่อนก็ได้
น้ำ
อ่า
โอ้ยโอเค
ไม่มีอะไรน้ำลง
ดิเฟนเวลสองอย่าง
ไม่หนูไม่ไว้ใจเมื่อกี้หนูลงแล้วมันมีเสียงชึงอะไรสักอย่างอะ
ลงได้ไม่มีอะไร
โดน
<laughs>
พี่
ลงไม่ได้ลงมาเลย
ซอมบี้ไล่หยุมหัวแกอยู่น่ะ
ไม่คิดไปเองเป็นภาพหลอน
ภาพหลอน
<laughs> ภาพหลอน
แล้วกูที่เห็นอยู่ตอนนี้เพราะกูขึ้นมาไฮกรา
เฮ้ยพี่มันมีหอคอยข้างมันมีเป็นไอ้นี่ข้างบนอะ ทางขึ้นมาแบบบนสุดอะมันมีดาบสวยอะ
ดาบสวยวะ
เดี๋ยวเอาให้ดูเนี่ย ตีติดฟอสด้วยนะดูดิ ดาบอันนี้เวล28อะ
ใช่เหรอ
อุ้ย แล้วเล่นอันเนี้ยได้ achievement ด้วยนะ เฮ้ยเลิศอะ ได้ไงอะ
One eternity later.
ประเด็นคือเราจะเล่นยังไงดี <laughs> หรือว่าเราควรทิ้งสถานที่นี้แล้วก็ไปผจญภัยกัน
คำถามต่อมากูจะออกจากบ้านยังไงถ้ากูออกไปก้าวเดียวกูโดนหมีรุมตบ
คือหมีแม่งเฝ้าศพกูเลยอะหมีกับอีออกสีเขียวอะ
มึงโดนเฝ้าศพกูโดนเฝ้าหน้าประตูบ้าน
อุ้ย
ที่อ่ะ
เนี่ย
NPC
เม่น
มึงรู้ไหมว่า
NPC
อ๋อจะบอกว่าตอนแรก
มึงรู้ไหมว่ากูทำค่ะ
ตอนก็คือไม่มีใครเห็น skin อะไรกันเลย
แต่ของคุณคุณเม่นเป็นคนดำอ่ะ
เฮ้ยนี่มันกุ้งแช่น้ำปลา
หรือว่าไปเก็บเวลก่อนค่อยกลับมาดี
ลากมันลงน้ำอ่ะแล้วก็ลุมกันตีแต่ว่าเราเช้าอ่ะ
ประเด็นคืออีตัวยิงธนูไก่นี่มันตีมันยังไงอะ
นั่นเนี่ยมันเยอะมากเลย
เดี๋ยวนะหนูมีความคิดดีๆก็คือเรา หนูต้องแยกตัวไปหาของ แล้วก็หาเสร็จใช่ไหม ก็เอาทอชมาปักก่อนเพราะว่าบ้านเราอะมันโคตรมืดเลย
พี่มีทอสอยู่เดี๋ยวปักฮะ แต่รอเช้านะ
โอ้ย
<laughs> แต่รอเช้านะ
พยายามลากออกอยู่ โอ้ยเราตีหมีได้หมีไม่กัด
แล้วทำไมมันมาตีกู
โอ้ยมันตีกูอ้า
เห็นปะ
อะไรวะ
น้อย หนูเกิดมาหนูโดนอะไรนะปัญญาเขาเรียก jack-o'-lantern กับหมีลุมตบแล้วหนูกระโดดอีนั่นอีกอะอะไรวะจระเข้มันเพิ่มสมทบก่อน กูโดนสกังกัดอีกกูทำเหี้ยอะไรกูก็ผิด
สู้นะคะ
กูเหมือนเป็นที่เกียรติชังของสรรพสัตว์อะแบบเขาเดินอยู่ดีหมีก็ลุมมาเดินกัดเอ๊ะเดินเดินเดินออกโดนสกังมาต่อยต่อกอบบินโอ้ขอบคุณค่ะ
คือมึงรู้ปะว่าตอนที่กูเจอหมีกริซลี่แล้วกูนั่งตีมันประมาณ 4-5 รอบอะมันไม่ยอมตีกลับกูเลยนะมึง
แล้วมันมานั่งตีมันแล้วมันแบบเดินเห็นกูปุ๊บมันพุ่งเข้าใส่กูเลยสกังเมื่อกี้กูก็แค่เดิน
กูก็ไม่รู้ คือถ้าได้ใส่เกราะหนังอะน่าจะโอเคอยู่ ใส่เกราะหนังแล้วก็มีอาวุธเอาไปบวกอะแบบขวานธรรมดาก็ได้
แล้วนี่มันเหี้ยอะไรเนี่ยกูเจอ Death Knight บอสไม่พอกูเจอปีศาจต้นไม้โอ้โหกูเจอ
มึงเดทไนท์คือตรงที่เราอยู่กันตรงบ้านต้นไม้นี่แหละ
Grim the Reaper
มึงอยู่ไหนอะ
กูเจอแต่หลุมศพของพี่โจกับพี่เลนแล้วก็ของ
นี่ไงเดินมาไอ้-19อ๋อ ก็อยู่นี่ว่ะ
สวัสดีมึง
กูกำลังตีหมีกริซลี่อยู่
แล้ว
เราจะย้าย
ดูมันเลงกูแล้วดูมันเลงกูเห็นกูปุ๊บวิ่งใส่กูเลยมึง
เราจะย้ายฐานไหม
ย้ายฐานย้ายฐานย้ายฐาน
เพราะว่าถ้าไม่ย้ายฐาน ถ้าไม่ย้ายฐานพี่จะปักทอด
แล้วทำไมหมีกริซลี่มันถึง drop honeycomb
ก็มัน
why
เพราะมันกินน้ำผึ้ง
เป็นอันนี้ ไม่พี่เลนรู้ปะเมื่อกี้คืออะไรมาตอนแรกมาตีฟูจิอยู่ใช่ปะแล้วอยู่ดีพอหนูเดินมาปุ๊บไม่หันเปลี่ยนเป้าหมายมาใส่หนูเลย
<laughs>
เหี้ย เหี้ยคืออะไรอ่ะ
เออ
คืออะไรอ่ะกูเป็นคือกูเป็นตัวโดนเหรอ
ปะเราเปลี่ยนฐานกันดีกว่า แต่ว่าอยากเอาของคืนอ่ะ
คืออะไรอ่ะสิ่งที่เป็นธรรมชาติกูเป็นปฏิปักษ์กับสิ่งที่เกิดขึ้นมาตามธรรมชาตินี่เหรอ
แต่ว่าหนูเก็บของไว้ในกล่องอ่ะ
มาขึ้นมาเอาก็ได้นะขึ้นมาเอาได้ไหม
แล้ว ไอ้โทรนี่มันตีเราปะ
นอกจากที่มันจะตีเราอ่ะมึง <laughs> คืออีเขียวเนี่ยมันจะระเบิดเรามากกว่า
ไม่แล้วมึงดูนะอีเขียวกับแมงมุมอะสนใจมึงแต่พอเป็นสัตว์ธรรมดาแบบสกังกับปีสนใจกู อีดอก
จะตายตรงนี้แล้วก็ไปเกิดตรงนั้น
โอเค <laughs>
แล้วก็ขึ้นมาเอาของ มันมีเหล็กอยู่อ่ะเหล็กที่หนูวางไว้อ่ะ เอาไปเผาอย่าง
อ๋อพี่เอาไปเผาละ
โอเค
นี่เอาไว้ที่น้องก็ได้ แต่พี่เอาพวกเตาเผาไป
โอเคปะ let's go เราจะย้ายฐานกันเข้าใจไหมทุกคน
เตียงเราจะไว้นี่ใช่ไหม
เตียงเราก็ขุดไปด้วย
นี่แม่ง
โอ้ยหักพอดี
เยอะเยอะ
ไปไปไป
ทางไหนฮะ
มารวมเว้ย อุ้ย <laughs> อุ้ยอุ้ยอายเอ้ยอุ้ยมันลอยตามกูมาทำไม มึงเดทไหนมันลอยตามกูมาเว้ย
มึงกูบอกไม่มึงกูบอกแล้วไงกูเป็นภัยธรรมชาติต่อสิ่งมีชีวิตปกติทั่วทุกอย่างแต่มึงเป็นภัยธรรมชาติต่อสิ่งมีชีวิตไม่ปกติ
ทำไมไปไหนมีแต่ป่าหมดเลยวะ
มึงลงมาไม่ได้หรอกอีเดทไหน
มันบอกกูลงไม่ได้แต่กูลอยนะ ก็ลงไม่ได้จริงนะมึงแต่ลอย
โอ้โหแล้วอะไรนะตัวตลกสีแขนคืออะไร
คืออะไรอ่ะ
ครับ
Four arm โฟอาร์มไง <laughs> โฟอาร์ม
อ่ะด้านขวานะเห็นปะ
โอ้อาม
ไม่ใช่มันคือโฟอาร์ม
ฮะ ไม่ได้
อ่ะสี่มือนะ
อ๋ออันนั้นอย่าไปใกล้มันดิ
เออ
โอ้ได้ของเริ่มต้นกลับมาแล้วโอ้ย พอเราเริ่มมีความคิดที่เราจะออกไปจากที่นี่ทำไมมันดูเจริญขึ้น
ฟูจิเธอมีอาหารให้ฉันไหมฉันกำลังจะอดตาย
มี ไหนเธออยู่ไหนล่ะ
ด้านหลังเธอน่ะ
เธอรอฉันก่อนนะ
นั่นเฮียอะไรนะ
เดทไนท์มันกำลังตกกับแฟรี่อยู่อะเอาไปอาหาร
ค่ะ
ไหนอาหารวะ
โอ้
นั่นไงข้างหลังอะ
โอ้
เกลียดไอ้ฟิลเตอร์เหลืองๆอ่ะที่มันใส่กลางหน้าจอเราโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปวดตา
เธออาหารที่ฉันบอกหมายถึงว่าอาหารฉันกำลังจะหมดหมายถึงคือไม่เหลือแล้วก็ตาม
เฮ้ยเฮ้ย เอาว่ะเอาว่ะเอาแล้วนะครับตอนนี้มีผึ้งกับ fairy กำลังต่อยกันแม่งต่อยกันแป๊บเดียวตาย
หมายถึง fairy
<laughs> ที่เห็นตอนนี้คือเดทไนท์กับแฟรี่อะ
โง่เลย
มีกอบบินเข้ามีกอบบินเข้าไปร่วมวงแล้วด้วยอ่ะมีกอบบินเข้าไปร่วมวงละ
<laughs>
เอ้ยเดี๋ยวอะไรตามหลัง
พาเพื่อนมาฝาก
แกดูดิ
โอ้โห ไอ้ห่าสองทีตาย
เราไปกันเถอะ
พาเพื่อนมาฝาก
แก ที่ฉันบอกว่าฉันอาหารใกล้จะหมดคือแบบหมดในที่นี้คือไม่มีเลยจริงๆอ่ะ
แต่ฉันมีนี่ ทอนแผลกินแทนก่อน
ฮะ ขอบคุณนะ
อุ้ยทำต้มเห็ดให้กินได้นะ เธออยากกินต้มเห็ดฝีมือฉันไหม
อุ๊ย อุ๊ย
ฉันอยากกินทุกอย่างที่แดกได้จัดมาเหอะ
โอเค
เธอฉันเห็นอะไรรู้ปะอุ้ย fairy ตายแล้ว fairy แม่งโดนกอบบินกับ Death Knight ลุมแล้วก็มีแมงมุมไปลุมด้วย
อันนี้นี่อะกับข้าวแบกิลวู้ฮู้อาหารมื้อแรกของเรา
แล้วทำไมแพะมันเดินมาทางนั้นอ่ะแล้วทำไมแพะมันเดิน
ว้าย
<laughs> ภัยพิบัติต่อสัตว์ที่เป็นไม่ใช่
นี่ฝากของหน่อยมานี่มานี่ฝาก อันนี้ อันนี้อันนี้อะไรไม่รู้โง่ๆเนี่ยอันนี้ไม่ได้ฝากหรอกอันนี้ทิ้งอันนี้ทิ้งเหมือนกันอันนี้ทิ้งโอเค มันเหมือนจะวิ่งมามันน่ากลัวนะคะ พี่ขา <laughs> พี่เหมือนพี่จะวิ่งใส่หนูเลย
มึงไม่ต้ องกลัวมันหรอกมันเป็นแพะแต่กูเนี่ยคนกลัวกูเป็นสิ่งที่ไม่ปกติกับมัน
อ่ะ อิ่มยังเอาไปกินเอาไปกิน
อย่าง finale
โอเคโอเคเราเริ่มรีได้ละเราเริ่มรีได้ละ โอ้ยมีแก <gasps> อาหาร
แกและแขนฉันขาดแกและแขนฉันขาด
เอ้าว้าย
ขาด
แปลงร่างเป็นปอบเลยอะ
อ่าใช่ อ๋อใช่แกะพวกนี้มันตีเราได้นะหมูด้วย
แล้ว
กูตกใจเหี้ยแกะแม่งวิ่งชาร์จกู
อุ้ย
เดี๋ยวหมูมันสู้ด้วยเหรอ
ใช่ต้อง
หมูป่า
สู้สู้
ตีให้มัน
ใช่
สู้
ตาย
สู้ ทุกอย่างสู้หมดแหละ
What the
เออมาทางนี้มาทางนี้
มันกูอยากไปเก็บยาเลือด fairy อะฮิวเลือดตัวเองอะ
ไม่เป็นไรมาก่อนมารวมตัวก่อนไปที่ไบโอมที่ที่มันปลอดภัยกว่าเนี้ย
ไม่แขนขากู มันไม่มีหรอก
อันนี้มัน
biome ที่ปลอดภัยกว่านี้
ไม่มึงอันนี้มันป่าดิบชื้นมันเป็นป่าแบบ
มึง
มันเป็นป่าแบบไอ้นี่ไง
มึงอยากไปที่ที่กูมาเวลาที่ข้างๆอ่ะมันจะเป็นป่าร้อนอ่ะ <laughs> เกี่ยวปะล่ะ
คือเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นป่ามันเป็นโล่งมันเป็นโล่งๆเราน่าจะ ใช้ชีวิตรอดได้ง่ายขึ้น มั้งอุ้ยมึงมีหอยทากน่าเกลียดตรงนั้นด้วย
มึงก็รู้ว่ากูต้องค่อยๆเอ๊ะเอ๊ะ
คือมีอาหารอยู่แต่ต้องการเตาเผา
เตาเผาอยู่ที่พี่
โอเค
ไม่ใช่ว่ากูแบบลอยน้ำตามมึงไปอยู่ดีกูโดนงาบไปกูกรีด
นั่นแหละ
ไม่มี แต่อีแรงบนหัวมันจะไม่งาบเราใช่ไหม
ไม่น่าเหลือ
ทำไมใต้ต้นไม้แล้วมันไม่ได้ไม้วะ
เพราะว่าพี่ต้องใช้ขวานหรือไม่ก็อันนี้ไง
เอ้า
ก็ถามอยู่ว่าเล่นเป็นไหมพี่ต้องเอาฟินก่อนนะ
แล้วถ้าพี่ไม่มีไม้แล้วพี่จะไปทำหวานได้ไงวะ
นั่นไงเห็นไหมล่ะ
คนไม่เล่น tutorial อะ
<laughs>
อะไรอะขอน้ำ
พี่เล่นวางเตาเผาหน่อยหนูจะเผาอาหารให้
ขอเป็น
ได้ได้ได้
ฮานาเขาอึง
อยากไปตีฟักทองอะพี่เดี๋ยวมันจะกลายเป็น jack-o'-lantern
เตาเผาไหนอะเตาเผาอาหารเตาเผาเหล็ก
อาหาร
ตอนนี้คือกูระแวงฟักทองไปหมดแล้วอะกูตีฟักทองเยอะเกินจนแบบไม่กลายเป็น
ใคร
jack-o'-lantern มาสี่ห้าตัวมาลุมยุบหลุมหัวกูอะ
อืมไม่ได้ตัดต้นไม้หรือเปล่าพวกเรา
อืม นั่นหนูมีไม้อยู่นะเอาไหม
เปล่าเปล่าจะแบบว่ามาสร้างบ้าน
เฮ้ยกบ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  มันจะฆ่ากูมันจะฆ่ากู
<laughs> ก็มันจะ <laughs> อันตรายต่อสรรพสิ่งกับสิ่งฆ่ามึงจริงด้วย
มันจะฆ่ากู
<laughs>
นกยูงนี่จะฆ่าด้วยไหมเนี่ย
อันนี้อ่ะ
คือมันกด อัพเบลยังไงวะ interface ใช้โคตรงงเลย
ให้กดพี่คลิกขวาใช่ไหมพอมันเป็นอัพอย่างนี้ WASD ในการขยับ
เฮ้ย fairy fairy fairy
อ่ะ
แล้วก็กดคลิกขวาในการอัพดูเวลข้างล่างมันเป็นเวลสีเขียวเป็นเรื่อง
fairy ไฟ
คือศูนย์ใช้หนึ่งหนึ่งใช้สองสองใช้สาม get ไหม แล้วพอพี่จะออกพี่ก็แค่เลื่อนเลื่อนเมาส์
โอเคพอพี่ลองกด up คือคลิกขวา up ใช่ป่ะ
ใช่
โอเคถ้ามันบอกว่าเลเวล ไม่มีก็คืออัพไม่ได้
ไม่พอ ใช่
นี่เองแล้วไอ้ด้านขวาคืออะไรที่ interface ที่มันเขียนว่า power level อะ
อ๋ออันนั้นไม่รู้เหมือนกัน มันน่าจะ มันน่าจะเป็นอะไรวะ มาเก็บของแล้วขุดเหมืองดีกว่า
ฮะ
อ่ะสร้างบ้านเถอะ
อะ
<laughs>
สร้างบ้านเถอะ
พี่สร้างเลยแต่หนูอะ
อ่า
ปักทอสเออว่ะปักทอสแถวนี้กัน
ปักทอด
ฮานะเข้าว่าตึง
ไปคนหนึ่งกับพี่ได้ไหม
เออฮานะเข้าว่าตึง
ฮานะก็มาฮานะมาเฝ้าพี่หน่อยมาช่วยตีต้นไม้ตะมันสปอน
โอเค
โอ้ยแล้วอีนั่นมันเกิดใกล้ๆเราเลยอ่ะพี่โจ
โอเค
พี่เลนมันมืดแล้วเราต้องกลับบ้าน
พี่กลับแล้วดิ
อ้าว
<laughs> พี่กลับแล้วดิเอาแล้วกูล่ะ
ช่วยด้วยค่ะกำลังจะโดนวัวตีตาย แอะ
ชีวิตน่าเศร้าจริง
แล้วกูเคยคิด
มา save เตียงก่อนมา save เตียงก่อนทุกคนเลย
เออลืม save เตียงเลย
save เตียง save เตียงฮานะอยู่ไหนวะอ๋อฮานะตายหง <laughs> ฮานะตายหง
ฮ่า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 ไอ้เหี้ย
เจ้าซอมบี้ เจ้าคิดเหรอว่าเจ้าจะสู้ฉันได้นะ
แล้วคือฟินเล็กกับฟินใหญ่ก็แยกกันอีก
ใช่ก็คือต้องเอาฟินใหญ่ไปกระทบกับหินกดที่ขวา
สรุปแบงค์ปอกมันเป็นมิตรใช่ไหมเพราะกูไม่น่าถามเลยกูเป็นภัยต่อทุกอย่าง ที่เล่นหนูที่กำลังคิดอยู่ว่าแบงค์ป่องเป็นมิตรอ๋อลืมไปกูเข้าใกล้คิดอะไรมันก็ฆ่ากูหมดนี่หว่า
ภัยต่อทุกอย่าง
เป็นภัยต่อทุกอย่างเข้าใกล้หาอะไรโดนฆ่าหมด
ออโรราสวยนะเนี่ย
โอ้ย จะยิงแขนฉันโอ้ยมันยิงแขนอะชิบหายละโอ้ยโดน skeleton ลุมยิงแขนไอ้เหี้ยมึงเวอร์ไอ้สัตว์เอือตาย เอ้ยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยมาช่วยบูลลี่ skeleton หน่อย
โอ้ skeleton พี่ก็ไม่ไหวดิ
<laughs> มากันสองคน อ๋อหรือว่าพี่โจกำลังใช้สมาธิ อ๋อนี่คือบ้านชั่วคราวของเราว้าว
อยู่ในนี้ก่อนจนกว่าจะเช้า ใครหิวน้ำบ้างตอนนี้
อันนี้กล่องของฮานานะคะขอเก็บของสำคัญกับชีวิตตัวเองไว้
ต้องกินน้ำด้วยเหรอ
กินดิ
ใช่
แต่ว่าเอาตัวจุ่มน้ำมันก็ค่าน้ำขึ้นอ่ะอันนี้งงเหมือนกัน ให้กดย่อนะย่อเข้าย่อออกอุ้ยแต่ว่าถ้าประตูแบบนี้ก็ไอ้นั่นแมงมุมจะเข้ามาได้
เราไม่มีประตู
เออว่าจะเอาอันนี้ไปปักทอชใช่ใช่ใช่
อุ้ยมีกระเป๋าได้ฮะได้กระเป๋ามาจากไหนวะเนี่ยเพิ่งรู้ว่าตัวเองมีน่าจะได้มาจากอันนี้แน่เลย พวกหมู่บ้านที่ไปขโมยมา
จะวิ่งปักทอชกัน
มี jack-o'-lantern ด้วยมาหัดแน่เลย
<laughs> ไม่หลุดเลยนะชื่อ
ถูกค่ะ
เออไม่หลุดเลย ไม่เป็นไรพลังแห่งการตัดต่อ
จริงจริง เหยียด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 
เยอะมาก
อันนี้สลืออันนี้สลือ อันนี้กล่องของฉันห้ามใครมายุ่งเข้าใจไหม ใครมายุ่งกูขอสาปแช่งให้มันบาน
โอ้ย เอาลงช่องได้มากเลยอะ
<laughs> อย่างไรก็ตัดต่อแล้วไงพลังการตัดต่อ
สวย
<laughs> ไม่สนเฮียตอนนี้ช่างแม่
อีเมลมึงมองของคุณช้ำไหม
อะไร
มึงเอาวางกลับที่เดิมแต่นี้เลยนะอีสัตว์ แล้วมึงเอาไปทางกระเป๋าเลยนะอีดอกทอง
มีหรือเปล่าหลักฐานอะ
แล้วคือเม่นมันก็เปิดดูกล่องกูไม่เลิกแล้วมันก็นั่งค้นของคืออะไรอ่ะมันนั่งคุยเหรอ คืออะไรนั่งคุยขยะ
Personality ไม่มีอยู่จริง
จริงความเป็นส่วนตัวเท่ากับศูนย์
โอเค ได้เวลาตัดไม้แล้วครับ
เอ๊ะ
เสียใจ
ไม่เป็นไรนะ
ไว้เจ็บแขน
ไม่มีจิตใจ
ผี
ไม่มีจิตใจให้เสียแล้วใช่
มาเดี๋ยวพี่อาสาปลูกผักเอง
ไม่จ้ากูจะปลูกผัก
เฮ้ยดีดีดีจะมีข้าวกิน
กูจะปลูกผักเพราะเดี๋ยวนะมึงจะเอามาเลยที่กูเก็บไว้ไปปลูกหมดเลยใช่ไหม สันดานกูสอน
อะไรเมล็ดมึงอะไรเมล็ดก
เออ เออูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ
อ๋อเหรอ
อ๋อก็หมีของกูเก็บมาเอง
เก็บมาจากกล่อง
ทำไมชอบสำคัญตัว
เหรอ
คือในคลิปมันมีการตีกันได้ชอบชอบชอบสีสันคลิป
อุ้ยหอยทากทำไมหน้าตาน่าเกลียดจัง
ไอพวกไอขวดน้ำอะใช้เสร็จอย่าทิ้งนะเอาไปเติมน้ำแล้วก็เอามากินได้
อ่ะแล้วปกติจะหาไม้หายังไงวะถ้าไม่มีขวานเนี่ย
ก็
ก็ต้องมีขวานก่อนไง
ขวานอีก
แล้วเราจะมีขวานได้ไงก็ในเมื่อเราต่อยต้นไม้แล้วมันไม่ได้ไม้
ก็คือเราต้องขุด flint เอ้ยเราต้องขุด gravel ให้มันได้ flint ใช่ไหมเอา flint ไปกระเทาะกับหิน
เอ๊ะ
แล้วก็เอา flint กับไม้มา craft รวมกันให้กลายเป็นมีด แล้วก็ไปฟันหญ้าเราจะได้ไฟเบอร์เอาไฟเบอร์มา craft กับ flint กับไม้อีกรอบนึงให้กลายเป็นขวานเล็กไง ออกจะง่าย
<laughs> คือตอนนี้ของหินกับของไม้อะไรเทพประกันเนี่ย
ของของฮะของหินก็ต้องดีกว่าของไม้ดิ
เอ้ยของบอกของฟินหรือของไม้
อ๋อของ flint ของไม้ดีกว่าของ flint ของ flint มันพังมันแตกง่าย
โคตรมึนเลยอะไรวะ โดนปิ้งย่างแล้วกู
มันเลียวร้ายอะดิเกมเนี้ย
เฮ้ย นี่ไงหิน
<laughs> มันจะเป็นเลียวที่ไม่เลียวอ่ะ
นี่เออจำได้
เออเลียวที่แบบอยู่ใน
อะ
Minecraft
ได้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 ขวานแล้วโอ้โหหินมีของรวยเลย
อะไรล่ะ
ขโมย
เอ้ยไม่ใช่คุณฐานะเออลืมไปเนี่ย
คือกูต้องเซ็นเซอร์กี่รอบวะเนี่ย
กูไม่ <laughs> กูไม่สนแล้วกูไม่สนแล้ว
แล้วคือ
ขอร้องมันเหนื่อยคนตัดต่อ
เฮ้ย
กู
ฆ่ามัน
ไอ
ไม่สนแล้ว
เลยค่ะฆ่ามันเลยฆ่ามันเลยเออนั่นแหละฆ่ามันเลยมันขโมยของกูฆ่า
ไอ
อุ๊ย
มันเลย <laughs> สมน้ำหน้า อันนี้กล่องของฉันห้ามใครมายุ่งเข้าใจไหม ใครมายุ่งกูขอสาปแช่งให้มันบาน
โอ้ย เอาลงช่องได้มากเลยอะ
<laughs> อย่างไงก็ตัดต่อยแล้วไงพนักงานตัดต่อ
คุย
ไม่สนเฮียตอนนี้ช่างแม่ง